สวัสดีครับผม วันนี้พามาเปลี่ยนแนวกันบ้างนะฮะ ตกปลาช่อนด้วยเขียดสดกันนะฮะ ก็ ตอนนี้มาถึงหมายเรียบร้อยเนาะมารอดูผลงานกันว่าผมจะมี เขียดสดของเรานี่จะมีผลงานให้รับชมมากมายขนาดไหนนะครับวันนี้ ก็มารอลุ้นไปด้วยกัน อย่าลืมนะครับเข้ามาดูแล้วฝากกดติดตาม ให้ด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัพลงนะครับ นี่ผมใช้เหยื่อเขียดสดเนาะทุกครั้งมานี่จะใช้เป็นกบยางนะวันนี้เปลี่ยนแนวสักหน่อย เลยครับผมไปกันเลย แล้วครับ วิ่งยาวครับวิ่งยาวเลย ดู ลากสายยาวเลย สายที่สองเองครับ เอาละครับวัดแล้ว อุ้ยกระเด็นครับ กระเด็นเลยฮะอุ้ยหลุด มาหลุดอย่าลืมฟัง วัดกระเด็นมาแล้วก็มาหลุดนะแต่ตัวไม่ใหญ่นะไซส์ดูไซส์เนี่ย ไซส์ บล็อกนะฮะนี่ แต้มแรกของเรามาแล้วครับ ตก ปลาช่อนด้วยเขียดสดวันนี้ เปลี่ยนแนวสักหน่อยมาใช้เขียดสดโอเคครับแต้มแรกมา สุดยอดมากครับไปลุยกันต่อ ครับ กัดแล้วครับแต่ตัวเล็กนะ ลักษณะ เล็กมาก เล็กจริง เล็กไม่ธรรมดา แต่ตัวเล็กๆอย่างนี้ ดูตัวครับ ดูตัว กัดแบบไม่ต้องวัดนะ มันกัดนี่ผมไม่ได้วัดเลยนะเมื่อกี้ มันกัดแล้วมันดิ้นดิ้นติดเองเฉยเลย เนี่ย ตกปลาช่อนด้วยเขียดสด มา เอา2 นิ้วไป ตัวปลานะ โอเคครับผมแต้มที่2นะครับเนี่ย เดี๋ยวขอเก็บใส่ถุงไว้ก่อนนะ ตอนจบแล้วจะปล่อยว่าสรุปวันนี้ผมจะได้กี่แต้มกันเนี่ย โอเคครับ ครับผม จบทริปสรุปผลงาน นี่เลย ดูตัวนะครับ แต่ละตัวนี้แม่ วัดคันแทบหักนะ 2 ตัว 2 แต้มครับ ตกปลาช่อนด้วยเขียดสดวันนี้ หมายนี้มันมีแต่ปลาตัวเล็กแน่นอนเลยครับ มันกัดบ่อยมากครับ แต่ตัวมันเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย ตัวมันเนี่ย อย่างเงี้ย มันก็กัดไม่ค่อยโดนนะ กัดบ่อย กัดแบบโอ้โห กัดสนั่นหวั่นไหวฮะ แต่ตัวเล็กมากเนี่ย อย่างเงี้ย ผมจะปล่อยแล้วนะครับเนี่ย ไป 1 ตัว อ้าว ดิ้นกันเนี่ย 2 ตัว 2 แต้มครับผม ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไปเลยครับ ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ